ไม่เห็นคน น่าจะเข้าไปได้
ไม่มันยังไม่มีใครรู้หรือเปล่าวะ <laughs> ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มิสเตอร์สเปนนะครับผม วันนี้เราจะเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Blackhawk Rescue Mission ไฟว์ นะครับผม และเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับผม คุณก็คือเกลือสมุทรเองนะครับผมปรบมือครับ มายังวะ โอเค ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเกลือสมุทรด้วยนะครับผม จะครบประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ sub แล้วนะครับผม โอเค ก็อย่าลืมถ้าคุณติดตามช่องเกลือสมุทรก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับผม เอ่อก้าวสู่หนึ่งร้อย sub นะครับผม เย้ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า
เย่เย่เย่
ฮะ
เออไม่มีอะไร
เดี๋ยวทหารไทยใส่ชุด เอ่อทหเอ่อทหารฤดูหนาว มันมีด้วยเหรอประเทศไทยเรามีอากาศหนาวด้วยเหรอเนี่ย ไม่เคยรู้มาก่อน
เปลี่ยนแป๊บ
เอ้าอะไรวะ โอเคครับผม โอเค โอเค ตัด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 
สี่ เอ็ม หนึ่งพร้อมบวกมากดูดิ
โอเคก็คุณผู้ชมเรากลับมาอีกครั้งแล้วนะครับผม หลังจากที่เรา เอ่อ ไปแต่งตัวมาหรือไปแต่งปืนมานะครับผม โอเคไปไปกันเลย
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหยิบระเบิดก่อน เห็นไหมรีบทุกทีระเบิดอ่ะ
<laughs> เรามีระเบิดอยู่แล้ว โอเค ขึ้นรถเลยดีกว่า เรามีรถคันใหม่ด้วย
แก้ว
ปืนกลใหม่ด้วยนะ ไม่ใช่ปืนกลแบบที่เราเห็นมาเห็นตามเกม ปืนกลใหม่ด้วย
นั่นแหละ
อ้าว ไม่น่าปืนกลเหรอ
ไม่
อ้าว ทำไม
ไม่อยากนั่งอ่ะ
ก็ได้
เพราะปืนมันบังจออ่ะมองไม่เห็นอ่ะ
โอเค
ไปที่ไหนอ่ะ
เราจะไปทะเลทรายกันครับ ด่าน basic basic เราจะเราจะเล่นด่านแบบไม่ยากจนเกินไป
โอเคเยี่ยม
เราจะเล่นแบบง่ายๆเลย
โอเค อย่าไปแสงดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอจอดตรงนี้ก่อน ขอจอด แล้วก็แป๊บนึงเพิ่มกราฟิกก่อนนิดหน่อย โอเค
ไปแล้วไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่งชุดผมขาวเนี่ยมันเด่นโคตรเลยอ่ะ
ผมเจอคนครับ ผมเจอคนข้างหน้า
โอ้ตอนกลางคืนยังมองเห็นอ่ะ
ผมเจอคนข้างหน้า ยิงเลยไหมครับ
อย่าพึ่งเดี๋ยวผมขอเข้าในโกดังก่อนผมขอเข้าไปเคลียร์ในโกดังก่อน
ได้เลย เดี๋ยวเราหมอบคลานก่อน ระวังด้วย ข้างบนมี sniper เพิ่งเห็นนะเนี่ย ดีนะไม่ไม่อันเลยเนี่ย
โอเค ไม่เห็นคน น่าจะเข้าไปได้
ไม่มันยังไม่มีใครรู้หรือเปล่าวะ <laughs> พอดีครับคนดูพอดีผมรีบไปไหนเกมไวเกมไวรู้จักไหมรู้จักเปล่าเกมไว
alert ยัง สุดท้ายก็ alert โอเค
เจริญพรโยม
ไหนๆก็ ไหนๆก็ alert ละ
แสบตาว่ะเฮ้ย
ผมได้ยินเสียงคนยิงกันข้างนอก
ตายข้างหน้าฐานตายตายไปสี่น่าจะห้า
เฮ้ยเข้ามาใน เข้ามาเข้ามาตัวหนึ่ง
เก็บราคาก่อน
มันเข้ามาหาผมตัวหนึ่ง
โอเคตายบนรถตายสอง
โอเคโอเคโอเคมันลงบันไดมา
เฮ้ยชิบ
ตายโอเคไหม
เฮ้ยเฮ้ยอย่าจุกอย่าจุก
ตายหมดยัง
โอเคยัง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 ไม่ฐานยังไม่ฐานยังไม่ฐานเฮ้ยเจอยึดฐานได้แล้วยึดฐานได้แล้วตอนนี้
โอเคเรียบร้อย
รอ air support ตอนนี้เดี๋ยวกูไปเอารถปืนเอารถมาก่อนจะไว้ยิงสกัดไอ้พวกนั้น
มีหลัก เฮ้ย
เดี๋ยวอ๋อตกใจนึกว่าศัตรูโอ้โหโอเคด้านหลังสอง
โอเคเห็นแล้ว
ไอ้พวกหน่วยสวัสดิ์รัสเซียเดี๋ยวยิงแขมตรงเอ่อยิงสกัดตรงนี้แล้วกัน
เคาะเคาะเอาแล้วกัน
โอเคโอเค
เอ็ม สี่
มันมาอีกมันมาเพิ่มมันมาเพิ่มเห็นแล้ว
ในฐานตายหนึ่งเข้าไปในโกดังอีกหนึ่งอ่ะ
ตาย
สวยอยู่ในโกดังอีกหนึ่งอ่ะเห็นเลเซอร์ปะ
ฮะ
เห็นเลเซอร์กูปะ
เห็นไม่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 เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลยไม่เห็น
อ้าว
ไม่เห็นเลยไม่เห็นแสงสีแดงเลยสีฟ้าเออ
สีฟ้า สีฟ้า
โอเคฮะ
เฮ้ยตาย โอเคเดี๋ยวคุมเชิงในฐานให้
โอเคดี
หลังมาหนึ่งตัว
โอเคทราบ
เข้าไปในอาคารแล้วไม่ทราบจำนวน รถหายไปละ
โอเคเตรียมรับแรงกระแทกกระแทกจากกระสุนมันมาแล้ว
ยิงไป
<laughs>
อ้าวปาระเบิดไปเหรอเมื่อกี้
ไม่ได้ปายิงใส่รถ
อ๋อรถระเบิด
ใช่
ยังเหลืออีกคันนึง
มันมาอีกคันนึงเหรอโอเค
ตายหนึ่งลงจากรถมาแล้ว
โอเค
ดูเข้าไปในอาคารให้
ยิงเกือบหมดแม็ก
อืมแหลกปานนี้มันจะรอดไหมเนี่ย
โอเคเคลียร์รถสองสองคันเคลียร์ข้างหน้า
รับทราบเดี๋ยวกำลังจะบุกเข้าในอาคารโอ้ไฟมึงไม่ดับวะโอเคดับดูรอบฐานให้ดีๆ
เช็คให้ดีๆก่อนถ้ารถหายแปลว่าหมดเวฟหมดเวฟแล้ว
ใช่หมดเวฟแล้วคุณเก็บหลักฐานครบ
หลักฐานเพียบ มาเอาหลักฐานได้นะบนรถบรรทุกอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะลงไปเอา
โอเครับทราบ
ขอบคุณที่บอกโรเจอร์เดต
โรเจอร์ไอ้เหี้ยกาตูอีกแล้วว่ะ
อะไรอ่ะ
กาตูอีกแล้วว่ะโอ้ยจอจอสั่นจอสั่นโอ้โห
One hour later.
โอเคหายแล้วหายแล้วแล้วโอ้โหต้องใช้เวลาว่ะ
เมื่อกี้กูได้ยินเสียงฮอไม่เสียงไม่เสียงไม่เสียงดีกว่าไม่เสียง
ไม่เสีย โอเคกูมารับแล้วมารับแล้วมารับ
ไปไปไป ไม่เสียงไม่เสียง
ตอนนี้ตอนนี้เออ
โอ้ยจะไปขึ้นปืนทำไมเราเออ
โอ้ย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 ไอ้ยายเสียหลักยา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 
เอ้ยเสียหลักมันไม่เป็นไรเพื่อนมันฟิกกลับมาได้เป็นแต่แค่ไปติดซอกหลืมที่ไหนสักที่
วาย เกือบติดเกือบติด
เหมือนแบบเมื่อกี้อะ
เกือบเกือบเกือบรถรถเกือบนี่แหละรถเสียหลักของจริงทำไมเลี้ยวไม่ได้วะเออเลี้ยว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 กูบอกให้มึงเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว โอ้
กูว่าละ
เดินกลับครับ ฮะ
มันต้องมีใครยอมเสียสละคนหนึ่งอะ
เสียสละคือ
เพราะเพราะว่ามันมีมันมันต้องใช้หลักฐานห้าใช่ไหม
ใช่
แต่เรามีกันอยู่ห้า
อ่ะฮะ
เราก็ต้องสลับหนึ่งอะ
เดี๋ยวนะ เรามึงมีตังค์กี่บาท
จะเชื่อกูไหมอะกูมีตังค์อยู่หกสิบเก้าอะ
เออกูมีตังค์สามพันโอเคกูเสียสละ
กับตัน
เออ เออ
กับตันสดช็อกคามือผมเลย กัปตัน เจอแล้ว
ตอนนี้เราเราเห็นคุณแล้ว ระยะประมาณหนึ่งเอ่อประมาณเก้าร้อยเมตร หรือเก้าร้อยฟีต
เห็นเลเซอร์ผมไหม
ผมไม่เห็นเลเซอร์แต่ผมเห็นคุณ
เทลงมา
โอเคมาเลยครับมาเลยมาเลย
โอ้ โอเคภารกิจ success
ไปกันเลย
ไปกลับฐาน ต่อไปงานแบบไหนก็
โอเค เราจะประชาสัมพันธ์เรื่องงานเรื่องภารกิจนะครับผมก็เราจะบุก แถวไหนวะเอาเอาเป็นว่า เอาที่มันง่ายๆหาที่มันง่ายๆเดี๋ยวไปดูก่อนนะเดี๋ยวไปดูก่อน หาที่มันง่ายๆ อืม Mountain Outpost ไหม
อุ้ยถ้า Mountain เดี๋ยวต้องใช้ เอ็ม สี่ เหมือนเดิมทั้งนั้นอ่ะ
ใช่
ได้ได้ได้
One week later.
ใช้อันนี้ดีกว่า
ปาเพื่อน
เดี๋ยวใช้
วาย ไอ้เหี้ย
อะไร
กู กูบินได้กูตกตายเลยกูบินได้จนตึกตายเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเทียนเทียนมึงอยู่ไหนเนี่ยมามาดูเลยไปดูเลย
<laughs>
เนี่ยเทียนเทียนกูอยู่นี่มา
เออ
กูขึ้นตรงกูขึ้นตรงนี้ปั๊บกูกูกำลังจะกำลังจะบินใช่ไหม แล้วไม่กูเด้งไปตรงนู้นเลย
โอ้โอเคไป Mountain เพื่อน
มาไปกันเลย
Mountain Mountain
ของจริงกูว่าพวกเราตายกันหมดแล้วล่ะ <laughs> ชนชนตึกอะ
ตายหมดเลย
เออเทียนแนะนำนะ กูให้มึงมานั่งแถวปืน บี บี กันดีกว่าเพราะว่า map map Mountain เออ Mountain Outpost นะเพราะว่ามันต้องใช้ บี บี กันเพราะว่าศัตรูมันเยอะ
โอเคเดี๋ยว กูยืนบีบีกันเลยนะงั้น
ใช่ บี บี กันแต่ damage เบานะเสียงแม่งก็โคตรเบาเลยมึงลองยิงดู
อ๋อไม่เป็นไร ไปเลยไปเลย
โอเคพร้อมแล้วก็ ยิงแม่งเลย
ไป
sniper sniper
ไป
ยิงโดนไหมเนี่ย โอเค
โอ้ยไอ้เหี้ยคือแบบ
มีคนยิง
มันมองอะไรไม่เห็นอ่ะ ไป
ตายโอเคครบน่าจะตายหมดตรงนี้ ตรงนี้โอเคเทียนยิงยิงเลยยิงกันแม่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมึงขับนิ่งๆดิ โอ้ยฮอมันสายไปสายมาโว้ย
ไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูไม่อยากโดนโจมตีเยอะไอ้เหี้ยค่าเสียค่าซ่อมแพงแพงชิบหายเลย รวมทั้งวีวีกันอีก เออมามามาโอเคตรงนี้แหละตรงนี้อยู่นิ่งๆแหละ
สุนจิ้วไอ้เหี้ย
เทียนตรงนี้แหละเออ จังหวะนี้ มาเดี๋ยวกูยุยิงคุ้มกันให้เอง ชิบหายแล้ว What? What the fuck? ว้ายเหี้ย
อะไรวะลองแม่งซะดังเลยเหี้ย
เอ้ากูไม่ตายไอ้เทียนกูไม่ตาย ตกแบบเลยกูตาย เทียน สิ่งมหัศจรรย์ของเกมว่ะ
อะไร
เทียนกูตกแบบไม่ตายสิ่งมหัศจรรย์ว่ะ
เฮ้ย อัปเดตใหม่แล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่คือกูกระเด็นโคตรไกล กูกูพูดตามตอนนะกูกูตายแน่แต่กูไม่ตายได้ยังไงวะ
โอ้ ไป
โอเค ได้ตังค์กี่บาทตอนนี้
เออ พันหนึ่งแล้วอ่ะ
เนี่ยวิธีของวิธีอยากเป็นมหาเศรษฐีมันต้องทำแบบนี้เว้ย
เฮ้ย เหี้ยกูยิงตามตามแสงกระสุนมา โอ้ย เอาเหี้ยโดนตายเลยตายหมดเลย โอ้มันเห็นชัดเลย
โอ้โห
โดนโดนโดน อุ้ยมาละจากบนเขา
มีคนเดินมีคนมีคนเดินมากระสุนหมดแจ้งด้วยจะได้เอาก็เอา <laughs> เอาปืนมีกันอีกฝั่งมาใช้
โอเคเพื่อน ไปลงไป
ไป ยึดฐานถ้ายึดฐานได้นี่กูโอเคยังเหลือยังเหลือ เอา
โอ้ย
เห็นไหม
มองไม่เห็นอ่ะ
โอเคโอเคมีคนมีคนเห็นมีคนยิง โอเค sniper เคลียร์หน่อย sniper สองตัว โอเค ข้างล่างสามตัว ไม่สี่ เอาไปเลยเอาเอาเก็บขาไปเลย
โอ้ เดี๋ยวไป
เรายึดฐานแล้วยัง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 เรายังไม่ยึดฐานยึดฐานยังไม่ได้
เก็บหลักฐานได้ยัง มันต้องมีตัวซ่อนไหนเหี้ย
sniper
ไหน sniper
ไม่รู้ข้างบนมันหอนหรือเปล่าเนี่ยหอตรงนี้
เดี๋ยวกูไปดู
โอ้โหร่องรอยผ่าสมรภูสมรภูมิมาเยอะเลยเฮลิคอปเตอร์ลำนี้
เหี้ย ว่าค่าซ่อมมึงน่าจะ พันสองพันไอ้เหี้ย
ใช่เพราะโดนกระสุน ยิง อ้าวกระตุกอีกแล้วเออกระตุกเอาไป
แม่งล่วงกลางรูตรงนี้มึงมึงกลางร่มไม่ได้นะ
ใช่
ถึงมึงกลางได้แต่มึงก็ติดเขื่อไอ้เหี้ย
นั่นคือตอนที่กูติดบั๊กคือมันเด้ง
มาแล้วมาแล้ว
มันมาแล้วโอ้โห กูจะยังไงกูจะทำยังไงวะเนี่ย
เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยมึงขึ้นมาตอนไหนวะ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยตุ้งแช่กูเลย
มันขึ้นมันมันขึ้นมาได้เหรอวะ
ไอ้เหี้ยลั่น เออมันขึ้นมาได้ไอ้เหี้ย
ไม่เคยรู้มาก่อน
ไอ้เหี้ยแม่งไต่มาไม่สนหน้าแม่งไม่สนยศกูเลยอ่ะ
มันไม่เอาทหารไอ้พวก พวกนี้
โอเคกูยิงถังระเบิดแล้ว
เอายิงฐานระเบิดได้ด้วยเหรอ
อ้าวมึงขึ้นมาทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ยกูกูก็ต้องดูตรงนี้บ่อยๆแล้วกูต้องดูตรงนี้บ่อยๆแล้ว เชี่ยมันขึ้นมาแบบไม่สนใจกูเลยอ่ะ
ไอตัวก่อนนะ โอเค
เหมือนมันจะขึ้นมาแต่มันไม่ขึ้นอ่ะ
เฮ้ยไอตัว มันกวนมันมันมันพยายามมันมันมันจะหลอก หลอกเราพยายามหลอกว่าจะขึ้นแต่มันก็ไม่ขึ้น
มึง มึงอันนี้ดิมึงยิงตรงใต้บันไดกูดิ
ไอตัวเกาะหนามนี่ตัวดีเลย ยังเหลือฉันเห็นนาย ตาย
โอเค โอ้ย
Airdrop อยู่ไหนวะเทียน
พลาดแล้วที่ ฮะ
Airdrop อยู่ไหนวะ
airdrop อยู่นู่น airdrop อยู่นู่น
Huh?
นู่นนู่นนู่นอืม
วายเฮียเฮีย กูเป็นอะไรวะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ต้องไปดูในคลิปนะไอ้เหี้ยกูเห็นชัดเจน
ไอ้คือมันมันเป็นอะไรวะกูกูกูจะขับกำลังจะขับเฮลิคอปเตอร์ เสือกมาให้กูขับแล้วสึกกันไม่ออกด้วยนะ
โอ้โห กล้าแม่งมาเต็มเลยวะ
เกิดอะไรขึ้นวะ
โอ้มา โอ้รีบมาเลยโอ้โห
เฮ้ยมันมันเรียก
โอ้โห
กำลังเสริมมาเหรอวะเฮลิคอปเตอร์กี่ลำ
โอ้โหเพียบเลยกล้าเหี้ยมาเปิดสงครามกูชัดๆเหี้ยมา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 ด่วนด่วนด่วน
มึงจะมา มาอยู่มาอยู่ไหนคนดูค่าซ่อมหน่อยดิเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์โอ้โหร้อยหกสิบสี่กว่าไอ้เหี้ยนึกว่าจะพันสองไอ้เหี้ย
มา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  โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ขึ้นมาแน่เหี้ยมันขึ้นมาแน่
รอก่อนขอดูวิวหน่อยดิ ดูความเป็นดูสภาพของคุณเทียนซิว่าตอนนี้มีความเป็นมาอย่างไรอยู่ดีมีสุขไหม ไหน
สูก็เหี้ยไอ้สารมันลุมกู
<laughs>
มาช่วยกู ไม่ต้องไปคุยกับผู้ชม
ท่านผู้ชมฮะ
มาช่วยกู
ถ้าคุณผู้ชมอยากให้คุณเทียนรอดนะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามให้ช่องเกลือสมุทรด้วยนะครับผม
เออเออเออโอเครับทราบรับทราบขอบคุณที่โปรโมทช่องต้องมาช่วยโปรโมทกูตอนนี้ด่วน
<laughs> เอ้ยเอาตาย เอาไอ้เหี้ยทำไมกูตายวะกูอยู่ใกล้ๆเฮลิคอปเตอร์กูตายเลย
โอ้ยอะไรอยู่เนี่ย
นี่มันเกมเกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย
กล้าปิดคลิปปิดคลิปกูไม่รอดแล้วปิดคลิป
โอเคถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสองช่องด้วยนะครับระหว่างช่องมิสเตอร์สเปซกับคุณเกลือสมุทรด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าของผมสวัสดีครับ